นี่ กุ้งครับกุ้งฝอยสั่งจ้อย ไปกุ้งเลยนะ พี่น้องชิมไหมนะ มา โซ่ฝีมือเลยแบบมาตรฐานเลยแบบ รสจัดจ้านได้สั่งจ้อยสวัสดีครับผมวันนี้ก้อยกุ้งครับผมมาครับ เลยสั่งจ้อย สูตรเด็ดครับ สั่งจ้อยนี่ครับครับผม มาเอาแบบเอาแบบจัดจ้านให้ท่านผู้ชมเบิ่งเลยเด้อมาตรฐานเลยเด้อ
Okay.
นี่ กุ้งครับกุ้งฝอยสั่งจ้อย ไปกุ้งเลยนะ พี่น้องชิมไหมนะ มา โซ่ฝีมือเลยแบบมาตรฐานเลยแบบ รสจัดจ้านได้สั่งจ้อยเบิ้ง โอ้โห
โอ้โห
มาครับผมสั่งจ้อยมากพอดีครับมาลุยกันเลย ก้อยกุ้งครับ
กุ้งเขาเรียกกุ้ง
กุ้งโคโยตี้ป่ะ
อืม
แล้วมันคือบ่เต้นแต่มันกุ้งสลบบ่
มัน สลบมันเมาแล้ว
<laughs> กุ้งโคโยตี้ครับมา มาครับขั้นตอนต่อไปเฮากะ นำผักหอมครับผม ผักหอม ผักแพรวครับผมซอยใส่กันนะผม ซอยหอมครับผมขาดหัวหอมบ่ได้ครับผม นี่ครับ มาครับผมถึงเวลาได้ปรุงแล้วครับมาสั่งจ้อย
ผงนัวครับ
ผงนัวครับผมอืมโอ้ใส่ลายแต่สั่งจ้อย <laughs> เห็นแต่มันนัวแท้ หาครับพริกผงครับผมโอ้ โอ้ใส่หลายแต่สั่งจ้อยเอาเผ็ดกินได้บ่ล่ะสั่งจ้อย หรือว่ามักเผ็ดมามาครับท่านผู้ชมผู้ใดมักเผ็ดก็มาเด้อครับผม ตามด้วยข้าวคั่วครับผม ข้าวคั่วสาวหน่อยว่าสั่งจ้อยว่าครับผม มาครับ มาครับน้ำปลาครับผม นี่ครับผม มะนาวครับขาดบ่ได้ครับผม ก้อยกุ้งต้องเปรี้ยวเปรี้ยวนิดนึงครับผมเปรี้ยวเผ็ดครับ เปรี้ยวเผ็ดนัวครับผม มาครับผมรับชมน้ำกันเลยบาทนี่ครับ สั่งจ้อยนี่ครับครับจัดจ้านให้ท่านผู้ชมเบิ่งเลยเด้อมาตรฐานเลยเด้อโอ้โหครับ สูตรเด็ด สูตรเด็ดช่างจ่อยครับผม
โอ้
จัดจ้านเล่นมา
อืม
มาท่านผู้ชมเบิ่งดู มาบานต่อไปใส่หอม โอ้มาครับ โอ้ได้สูตรมาจากไหนช่างจ้อย
อืม
ได้สูตรมาจากไสนี่
เองคิดค้นเอง
คิดค้นเองกันบ่ ก็เป็นยินข่าวว่าไปเป็นเชฟอยู่อ่ะบ่เมียนมาบ่
อืม
ไปไปจักปี
ได้ ปีกว่า
ปีกว่าบ่เป็นหยังก็ได้กลับมาบัดนี้
เขาเศร้าจ้าง
โอ้เศร้าจ้างครับผมจอย <laughs> เชฟจอยแต่เอาอยู่ใต้ครับผม มาครับชิมดูช่างจ้อยบัด ฝีมือเคยได้ดิ มามาครับ รับชมอยู่จังหวัดใดกะ คอมเมนต์มาด้วยครับผมช่างจ่อยครับผมทีมงานมาตรฐานครับ